วันนี้ผม Rock Jokie ได้นำทีมงานมาทำความสะอาดวัดประดู่นะครับ อันนี้เป็นเจ้าแม่นะครับ ศาลเจ้าแม่สบายทองนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกัน วันนี้ผมจะมาทำการจับรางวัลด้วยนะครับ ลูกบอลเสี่ยงทายว่างวดนี้จะออกเลขอะไรอ่ามาชมกันนะครับ ปอมปอม เอาสามสามตัวหรือหกตัว
สามตัว
เอาสามตัวนะครับ ทีมงานบอกขอสามตัว โอ้โหเฮ้ยเลขมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย
ได้แล้วหกตัว
เฮ้ย เอาเขาเขียนเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
สามตัวเลย
ไม่รู้กันนะครับมี สี่หนึ่งสี่ หนึ่งสอง แล้วก็ศูนย์สองห้า แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงกันนะครับ ใครจะมีโชค ใครจะไม่มีเอาแผนไปที่ทีมงานของเราด้วยอ่า โอเคไหม
ทีมงานก้มหน้าก้มตา
ฮึบ อ่าครับอ่าโอเคนะครับ